สนับสนุนโดย True ห้าจี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
แซมมี่ เคาวเวลล์เผยผลงานแรกคืนแท่นลูกรักฉอด สายทิพย์
ซาร่า มาลากุลเลนประกาศข่าวดีตั้งท้องลูกคนที่สองแล้ว
กาละแมเคลื่อนไหวไลฟ์เผยความในใจชีวิตที่เจอมรสุม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับ Good Morning Inside เช้าข่าวบันเทิงและพวกเราสองคนพระแพรนิวค่ะ
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องทางต่างๆของพวกเราด้วยค่ะ
ถูกต้องค่ะ โอ้ยข่าวแรกของเราวันนี้ต้องบอกว่า พอผันตัวเป็นนักแสดงอิสระนะคะ ก็โอ้โหงานเข้ารัวๆเลยแววๆมาด้วยนะว่าขึ้นแท่นลูกรักพี่ฉอดแล้วสำหรับคุณแซมมี่
อืม ค่ะ ยังไง
เคาวเวลล์นั่นเองนะคะ ก็มีการแอบเผยภาพเบื้องหลังการทำงานของกองถ่ายลง
อืม
ไอ จี Story ของเธอ
ค่ะ
คู่กับคุณพุทธพุทธิชัย
อืม
คนก็เลยเดากันไปว่า เอ๊ะ ต้องเป็น Club Friday แน่ๆเลยไปดูกันค่ะ อุบเงียบมานานเลยนะคะ หลังผันตัวเป็นนักแสดงอิสระโบกมือ bye bye ต้นสังกัดวิกหมอชิตค่ะ ล่าสุดนางเอกสาวสายแซบความสามารถครบเครื่องอย่างคุณแซมมี่ เคาวเวลส์นะคะ ก็ได้โพสต์ภาพลง ไอ จี Story เรียกน้ำย่อยพวกเราเบาๆ ถ่ายเบื้องหลังการร่วมงานครั้งแรกกับพระเอกสุดฮอตอย่างดีเจพุทธพุทธิชัย ถ่ายวันแรกเนี่ยก็สุดปังเลยค่ะ ซีนที่สองก็ดราม่าน้ำตาเล็ด งานนี้ก็ทำเอาหลายคนสงสัยว่าจะเป็นผลงานเรื่องอะไรกับช่องหรือว่าค่ายไหนกันแน่นะคะ ซึ่งก็คาดเดากันไปว่าน่าจะเป็นหนึ่งในซีรีส์ของ Club Friday ของพี่ฉอดสายทิพย์ค่ะ ที่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าจีบสาวแซมมี่มาแทนสาวขวัญอุสามณีในละครเรื่องสายรุ้งนั่นเอง แว่วมาอีกนะคะว่าไม่ทันไรเนี่ยก็ป้อนงานรัวๆ แบบนี้ต้องเรียกว่าขึ้นแท่นลูกรักซะแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าผลงานแรกหลังผันตัวเป็นอิสระของสาวแซมมี่นั้นจะออกมาแซ่บแค่ไหนเนี่ยต้องรอติดตามชมกันอย่าคลาดสายตาเลยทีเดียว ถ้าเป็น Club Friday จริงๆอ่ะคิดว่าต้องแซ่บมาแน่ๆ เพราะว่าเขาทำแต่ละครแนวแบบดุเดือดเผ็ดร้อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะว่าบทบาทที่ได้รับจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
อืมนะคะ มากันที่คุณหยาดทิพย์ราชปาลกันบ้างค่ะ ล่าสุดต้องบอกว่าเพื่อนๆก็เซอร์ไพรส์ คือเขาใกล้วันวิวาห์เข้าไปทุกที
อืม
งานนี้เหล่าเพื่อนๆก็เลยจัดปาร์ตี้ให้ค่ะ นับถอยหลังอีกไม่กี่วันว่าที่เจ้าสาวคนสวยหยาดทิพย์ราชปาลก็จะจูงมือว่าที่เจ้าบ่าวเข้าสู่ประตูวิวาห์แล้วค่ะ ซึ่งงานแต่งของหยาดทิพย์ก็คืบหน้าไปเยอะแล้วด้วย ทั้งเรื่องของชุดแต่งงาน ภาพพรีเวดดิ้ง แล้วก็นอกจากเจ้าสาวที่พร้อมมากแล้วทีมเพื่อนเจ้าสาว ก็พร้อมแล้วก็ตื่นเต้นไปด้วยกับคุณหยาดไม่แพ้กัน โดยล่าสุดนะคะ แก๊งเพื่อนของเธอเนี่ยก็มีการรวมตัวกันจัดปาร์ตี้สละโสด ให้กำลังใจแล้วก็เตรียมที่แบบว่าจะฉลองให้เพื่อนที่กำลังจะเป็นเจ้าสาวด้วยในอีกไม่กี่วัน งานนี้เพื่อนๆก็มากันเยอะมากค่ะ มีทั้งเพื่อนนอกวงการ ในวงการ เช่นคุณมิ้นท์ณัฐวรา คุณเบ้นปุญญาพร คุณเปรี้ยวทัศนียานะคะ คุณแม็กกี้อาภา คุณพลอยอัยดา งานนี้ทำเอาคุณหยาดก็รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์ไปจริงๆแล้วค่ะ เมื่อเพื่อนๆเนรมิตงานปาร์ตี้สละโสดให้แบบสุดอบอุ่นเลย ในงาน Hen Night ซึ่งก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็ความสุข ดูเหมือนว่าจะทำเอาคุณหยาดเนี่ยน้ำตาแตกเลยทีเดียว นี่เมื่อกี้แอบไปดู Instagram มา เพราะว่าเหมือนพี่เบนซ์ปุณยพรก็ไปที่งานนี้ด้วย
ค่ะ อืม
แอบเห็นเธอมีแบบเหมือนชุดญี่ปุ่นแบบผูกผ้าที่หัวใช่ป่ะแบบเป็นผ้าสำเหลี่ยม
อา
จ ริงเป็นกางเกงในจีสติงค่ะล่าสุด
อุ๊ย จริงเหรอ
<laughs> จริงสีชมพูคุณผู้ชมไปดูรูปได้
ก็อาจจะแบบว่าสนุกสุดเหวี่ยง
ตอนแรกคิดว่าเออเพราะว่าชุดเขาเป็นแบบเป็นธีมสีน้ำเงินไง แต่แล้วเอ๊ะทำไมที่ผูกผมเขามันเป็นสีชมพู
อา
ดูไปดูมาเป็นลูกไม้แล้วมีตะข่าย ชัดเลยนั่นคือกางเกงในจีสติง
ชัดเลย <laughs> เป็นชั้นในนั่นเองอาจจะเป็นแบบของขวัญที่เพื่อนให้เพิ่มความแซ่บซูซ่าอะไรแบบนี้หรือเปล่าอ่ะก็น่ารักดีนะคะ
<laughs> อืม ใช่เขาให้เพื่อนๆ เออนั่นแหละ ค่ะ
มาที่เรื่องที่เราต้องไปแสดงความยินดีกันดีกว่าสำหรับคุณซาร่ามาลากุลเลนั่นเองนะคะ ประกาศข่าวดีตั้งท้องลูกคนที่สองแล้วค่ะ มีลูกหัวปีท้ายปีจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะคลอดลูกชายคนแรกไปเมื่อปีที่แล้วสำหรับคุณแม่คนสวยค่ะคุณซาร่ามาลากุลเลนนะคะ หลังแต่งงานไปกับคุณแพทริกสามีนักธุรกิจค่ะ โดยคุณซาร่าก็เพิ่งจะคลอดลูกชายคนแรกอย่างน้องซานเดอร์ไปไม่นานล่าสุดก็มีข่าวดีกำลังจะมีลูกคนที่สองแล้วนะคะ ซึ่งคุณซาร่าก็ได้โพสต์ภาพครอบครัวสุดอบอุ่น พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกแล้วก็ลูกในท้องของคุณซาร่าด้วย ที่ตอนนี้อายุครรภ์ก็ได้ ยี่สิบสอง สัปดาห์แล้ว เห็นท้องโตชัดเจน โดยสาวซาร่านะคะยังได้โพสต์ข้อความประกาศข่าวดีผ่านทาง Instagram ไว้ด้วยนะคะว่า Sander started sleeping through the night and mommy started drinking wine again แล้วก็มีเครื่องหมายเท่ากับ baby hashtag two hashtag big brother Sander แล้วก็มี hashtag ว่า twenty-two weeks pregnant นะคะ แล้วก็แอดไปที่คุณ Patrick สามีด้วย ใต้โพสต์ก็มีแต่คนเนี่ยเข้ามาแสดงความยินดีกับคุณซาร่ากันมากมายเลย อีกไม่กี่เดือนก็ได้เห็นหน้าหนูน้อยกันแล้วนะคะ หน้าตาจะต้องน่ารักน่าชังแบบน้องซานเดอร์พี่ชายคนโตแน่เลย โอ้แสดงความยินดีด้วยนะคะ
อืมนะคะมากันที่วง SHINee บ้างนะคะ ล่าสุดเนี่ยคุณที่คนเอ่อคุณคีมีการพูดถึงอดีตสมาชิกผู้ล่วงลับไป
ค่ะ อืม
แต่ทีเนี้ยล่าสุดก็มีคนบอกว่าเขาก็ออกมาเล่าว่าเหตุผลที่เขาพูดถึงมันเป็นเพราะอะไร
ค่ะ
ไปติดตามกันค่ะ แจ้งกันไปก่อนหน้านี้เรื่องที่คีหรือว่าคิมคีบอมสมาชิกวง SHINee พูดถึงจงฮยอนสมาชิกผู้ล่วงลับอย่างไม่มีวันกลับของของวงเขาอะนะคะ พูดถึงบนเวทีหลังคว้ารางวัลทางมิวสิกโชว์กับผลงานเพลงใหม่ที่เพิ่งจะปล่อยออกมาค่ะ โดยคีบอกว่ามีบางอย่างที่เขาไม่ได้พูดมานาน มีใครบางคนที่เขาคิดถึงมากๆ คนที่จากไปแล้ว หลังจากนั้นนะคะวง SHINee ก็มีหลุมดำที่เป็นหลุมว่างขนาดใหญ่อยู่เสมอ เขาอยากจะบอกว่ารักแล้วก็คิดถึงคนคนนั้นมากๆ โดยประเด็นนี้คีเปิดใจกับแทยอนแห่งวง Girls' Generation เพื่อนสนิทร่วมสังกัดค่ายเพลงเดียวกันนะคะ ระหว่างการปรากฏตัวในรายการ I Live Alone โดยบอกว่าเขาไม่ชอบที่ประเด็นของจงฮยอนกลายเป็นเรื่องต้องห้าม ไม่ให้มีการพูดถึงสำหรับตัวเขาเองอยากจะบอกกับทุกคนว่าเขาโอเคแล้ว และไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย ถ้าเราจะคิดถึงหรือโหยหาคนที่จากไปค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะ เขาก็มักจะเลี่ยงไม่ตอบคำถามเกี่ยวกับจงฮยอนค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าคนถามเนี่ยอยากจะสร้างกระแส หรือว่าใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ หรืออยากจะได้ภาพตอนที่เขานั้นกลั้นน้ำตาไม่อยู่ แต่เขาก็คิดว่าสักวันหนึ่งเขาจะรับมือกับเรื่องนี้ได้ แล้วอยู่ๆโมเมนต์นั้นก็มาถึงนะคะ ตอนที่วง SHINee นั้นคว้ารางวัลแชมป์เพลงฮิตทางมิวสิกโชว์จากผลงานล่าสุดค่ะ ซึ่งคีก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะพูดถึงจงฮยอนเลย แต่น่าจะเพราะว่าจิตใต้สำนึกของเขาเนี่ยคิดอยู่เสมอว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็คือช่วงเวลาที่วง SHINee นั้นอยู่กันพร้อมหน้า ในตอนนั้นนะคะ ก็เลยทำให้อยู่ๆเขาก็พรั่งพรูถึงจงฮยอนออกมา ระหว่างที่อยู่บนเวทีหลังรับรางวัลนั่นเองค่ะ
อืมยิ่งเป็นผลงานที่ทำร่วมกันมาแบบนี้ด้วยก็คงต้องคิดถึงเป็นธรรมดาน่ะ
อืม ใช่แล้วนะคะ
อืม
มากันที่คนที่อยากจะพูดคุยกับศิลปินที่ชอบ เรียกว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจมากนะ สำหรับ William Shatner นะคะ กำลังจะฉลองวันเกิด อ้อ ฉลองวันเกิดอายุครบรอบ เก้าสิบ ปีไปแล้ว เขาก็เลยมีของขวัญมาให้แฟนๆ ที่อยากจะพูดคุยกับเขาเป็นการส่วนตัว
ค่ะ อืม
แต่งานนี้ตัวเขาไม่ได้ไปพูดคุยเองนะคะ แต่ว่าใช้หุ่นยนต์ เอ ไอ ไปพูดคุย โอ้โห จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
อืม ทันสมัยมาก
ล้ำมากเมื่อวันที่ยี่สิบสอง
อืม
มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ถือเป็นวันครบรอบวันเกิด อายุ เก้าสิบ ปีแล้วของ William Shatner นะคะ ดาราอาวุโสชาวแคนาดา ที่แฟนผลงานต่างจดจำเขาจากบทกัปตันเจมส์ทีเคิร์กนะคะ จากซีรีส์มหากาพย์ไซไฟอย่าง Star Trek นั่นเอง และในโอกาสพิเศษนี้นะคะ ก็เลยทำให้ William Shatner เนี่ยกลายเป็นคนแรกๆเลยที่ได้มีหุ่นยนต์ เอ ไอ เป็นของตัวเองค่ะ โดยการพัฒนาของทาง Storyfile นะคะ บริษัทเทคโนโลยีชื่อดังใน แอล เอ หรือว่า เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ของ William Shatner เนี่ยพัฒนาขึ้นมาจากบทสนทนาของจริงจาก William Shatner เลยทั้งลุคแล้วก็เสียงเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนั้นมานั่งตอบคำถามให้จริงๆ ระหว่างการเก็บข้อมูลเพื่อใช้ในการพัฒนานั่นเองค่ะ
จากตรงนี้จะทำให้แฟนๆ ผู้สนใจสามารถมีปฏิสัมพันธ์สนทนากับ William Shatner เวอร์ชัน เอ ไอ ได้เหมือนคุยกับตัวจริง โดยระบบจะเลือกคำตอบที่เหมาะสมจากฐานข้อมูลที่เก็บเอาไว้ โดยผู้สนใจเพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่จะเข้าไปสัมผัสประสบการณ์กับการคุยกับ William Shatner เวอร์ชัน เอ ไอ ได้แบบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยค่ะ โอ้
ดีมากเลยอ่ะ เป็นการเปิดประสบการณ์ให้กับคนที่แค่มีอินเทอร์เน็ตเองก็คลิกเข้าไปพูดคุยกับดาราศิลปินที่ชอบได้แล้ว
อืม ใช่ไหมเจ๋งมากๆเลยนะคะ
อืม
เดี๋ยวก็ลองดูแล้วกันว่าศิลปินไทยจะมีใครทำคนแรกบ้างหรือเปล่า
อ่ะ รอติดตามเลยค่ะ
ค่ะ แต่ว่าช่วงหน้านะคะ คุณกาละแมออกมาพูดถึงชีวิตตอนนี้ว่าหลังจากที่คดีความต่างๆเกิดขึ้น แล้วก็เธอออกมารับผิดชอบอะไรต่างๆไปเนี่ยตอนนี้ชีวิตเป็นอย่างไรบ้างค่ะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้คุณกาละแมก็โดนเรื่องราวมากมายที่เรียกว่าหนักมากจริงๆแหละ
ค่ะ
นะคะ ซึ่งล่าสุดเธอก็ออกมาพูดถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น แล้วก็เล่าถึงชีวิตที่เจอมรสุมต่างๆด้วยค่ะ หลังจากที่พิธีกรมากความสามารถกาละแมพัชรศรีได้ถูกดำเนินคดีโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเกินจริง ก่อนที่เธอจะออกมาเปิดใจขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด และขอแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม นอกเหนือจากกระบวนการทางกฎหมาย ด้วยการขอยุติบทบาทหน้าที่ทางพิธีกรทั้งหมดที่เธอเป็นผู้ดำเนินรายการอยู่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ใช้ชีวิตตามปกติล่าสุดคุณกาละแมเองได้ไลฟ์ผ่าน Facebook อัปเดตชีวิตของตัวเอง หลังประกาศยุติบทบาทพิธีกรหน้าจอ โดยมีบางช่วงบางตอนเผยว่าชีวิตในแต่ละวันเจอหน้าผู้คน ก็จะได้กำลังใจในฐานะแม่ คนอื่นพูดกับเราแม่จะเอาใจเขามาใส่ใจเรา คนไม่รู้จักกันแต่เราเจอคำพูดจากคนที่ไม่รู้จัก ที่ปกติเจอคำพูดทั่วไปเป็นไงบ้าง สบายดีกินข้าวหรือยังค่ะ
ซึ่งวันก่อนนะคะ แม่ไปทำเล็บมีคนมาจับไหล่เรากระซิบบอกเราว่าเป็นกำลังใจให้นะ หรือแม้แต่พี่ผู้ชายที่แบบปกติก็ไม่ค่อยทักเราอยู่แล้วก็มาจับไหล่พูดกระซิบกับเราว่าเป็นกำลังใจให้นะ ผมเข้าใจคุณ คืออยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆ เงินมันซื้อไม่ได้ ในขณะที่เล่าผ่านไลฟ์นะคะ เจ้าตัวก็เกิดอาการน้ำตาคลอเลยทีเดียวค่ะ
ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ มันก็ มัน ในเรื่องร้ายมันก็จะมีเรื่องดีเสมอนะคะแม้ว่าทุกคนก็คงจะทราบ คุณก็คงจะทราบเรื่องเรื่องเหล่านี้ดีคือ คือ แม่ ในฐานะนะแม่แม่แม่พยายามเวลาคิดเวลาคนมาพูดกับเราใช่ปะเราอ่ะก็จะคิดแทนใจเขานึกออกไหมเอาใจเขามาใส่ใจเราอ่ะ คือคนเราอ่ะ มันไม่ได้รู้จักกันมาก่อน คือโอเคก็รู้แหละว่าเป็นกาละแมนึกออกไหมแต่กาละแมเขาไม่ได้รู้จักเรานี่ แล้วสิ่งที่เขาพูดอ่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่คนปกติที่พูดกันว่า เอ้ย กินไปไหนมา กินข้าวหรือยัง สบายดีไหม อย่างเงี้ยค่ะ แต่มันคืออาการที่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าร้องเดี๋ยวร้อง คือมันเป็นอาการที่ว่า มาจับอะแล้วก็แบบว่า แล้วก็มากระซิบอะว่า เป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆนะ เมื่อเมื่อวันเมื่อวานน่ะ เมื่อวันก่อนมาไปทำเล็บอะ ไปร้านที่ไม่เคยทำอะ แล้วก็ได้ไปลองทำแล้วพี่คนที่ทำเล็บอยู่อะแล้วก็แบบ จะทำเสร็จแล้วอะก็บอกว่า อืม พี่เป็นกำลังใจให้นะ คือหรือแม้กระทั่งผู้ชายอะคนที่เป็นผู้ชายที่แบบ ปกติเขาก็จะไม่ค่อยทักแม่เขาก็จะแบบเออกะละแม่เออนั่นนี่นะเออถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาแบบ มาพูดกระซิบกับเราอะว่า แล้วก็มาแบบ เป็นกำลังใจให้นะ ผมเข้าใจนะ เป็นกำลังใจให้นะ คือแม่เจออย่างเงี้ย ทุก แทบทุกที่ที่เราไป โดยเฉพาะ โดยเฉพาะไปต่างจังหวัด เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากแม่แม่ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ มัน มันเงินมันซื้อไม่ได้จริงๆเงินมันซื้อ
อืมคนเราก็ผิดพลาดกันได้นะคะ ถ้าสมมติว่ารับผิดชอบแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ควรจะให้อภัยเนาะ
อืม ใช่ถูกต้องแล้วนะคะ มาที่เรื่องราวของข่าวลือกันบ้างมีข่าวลือข่าวแว่วมาหนาหูมากๆเลยนะคะ ว่าคุณครีมเปรมสินีเนี่ย
อืม
เตียงหักกับสามีแล้วอ่ะ
อืม
งานนี้เธอก็เลยออกมาชี้แจงเคลียร์ชัดสรุปหักหรือไม่หักค่ะ ข่าวลือรักร้าวมาพักใหญ่ๆเลยนะคะสำหรับคู่ของนักแสดงสาวคุณครีมเปรมสินีกับสามีหนุ่มนอกวงการคุณปีเตอร์จิรวัฒน์ค่ะ ล่าสุดเลยนะคะคุณครีมก็เลยเปิดใจชัดๆด้วยน้ำเสียงสั่นเครือแล้วก็น้ำตาคลอยอมรับว่าเลิกกันจริงๆปิดฉากชีวิตแต่งงานสามปีค่ะโดยเหตุผลที่เลิกรานะคะก็มาจากหลายสาเหตุเลยแต่ละฝ่ายต่างมีชีวิตของตัวเองตอนนี้ก็ยอมรับแล้วก็เดินหน้าต่อสำหรับตัวเองก็รู้สึกว่าทำเต็มที่ที่สุดแล้วกับความรักในครั้งนี้ส่วนความรักครั้งใหม่พร้อมไหมยังตอบไม่ได้นะคะแต่ก็รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งมันมีสิ่งดีๆมีโอกาสที่ดีเราก็ไม่ควรจะปิดกั้นตัวเองค่ะ
ไม่มีอะไรเลย ก็คือไม่ได้คุยกันนานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ อืม
มันทำให้ทัศนคติเรื่องความรักชีวิตคู่เลยเปลี่ยนไปเลยไหมครับพี่
เปลี่ยนไหมก็ก็เปลี่ยนนะคือครีมแค่รู้สึกว่าเหมือนวันนี้อาจจะโตขึ้นด้วยอะคือมันใช้ระยะเวลามานานคือเราไม่ได้แบบ เหมือนเพิ่งรู้จักแล้วอย่างเงี้ยค่ะคือมันมันนานแต่พอวันนี้ถามว่าตอนเราอายุเท่านั้นเราก็คิดอีกแบบพอวันนี้ครีมก็คิดอีกแบบแต่ถามว่าแล้วเหมือนรู้สึกแบบแย่เลยไหมครีมก็ว่าจริงๆมันก็ไม่เกี่ยว มันก็อยู่ที่เรื่องราวของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถามว่าสบายใจไหม บางทีมันทุกคนมันมีความรู้สึกอยู่แล้วคือมันมันไม่มีใครหรอกเนาะผู้หญิงคือถ้าเรา ตัดสินใจอะทุกๆคนอะครีมว่าทุกคนก็เป็นแต่พอถ้ามาถึงจุดนี้ครีมก็ว่าเราก็ต้อง ยอมรับความจริงแล้วเราก็ต้องเดินหน้าต่ออย่างเงี้ยค่ะเราก็พยายามแบบไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่กับครอบครัวบ้าง
ช่วง แต่อยู่คนเดียวยังมีรู้สึกแปล๊บ ๆ อะไรอย่างงี้ไหม ไม่รู้ว่าหลายคนเป็น
ไม่เพราะมันนานแล้วมัน มันมันเลย
เออ
จุดนั้นมาแล้วอะ
ไม่ได้เสียดายชีวิตที่ผ่านมาความรักดีๆอะไรแบบอย่างนั้นเลย
เราก็จะเก็บสิ่งดีๆไว้คือว่ามันก็โอเคที่สุดแล้ว
เป็นกำลังใจให้นะคะ
นะคะมากันที่คุณท็อป ณฐกรบ้างนะคะ หลังจากมีเรื่องราวมีข่าวออกมาว่า มีการทำร้ายร่างกายคนอื่นอะไรแบบนี้
อืม
ซึ่งล่าสุดทางเขาออกมายืนยันบอกว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์นั่นเองค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายนะคะของคู่กรณีอย่างคุณท็อป ณฐกรได้เดินทางไปที่สถานีตำรวจนครบาลโชคชัยพร้อมทนายเจมส์ตามนัดหมายไกล่เกลี่ยคดีทำร้ายร่างกายซึ่งเมื่อวานนี้ทางทนายเจมส์เผยว่าเรื่องของคดีก็ดำเนินไปตามกระบวนการเบื้องต้นต้องแจ้งข้อหาเป็นคดีก่อนแล้วก็ระบุโทษไปก่อนค่ะแม้ว่าจะโทษน้อยแต่ก็ยอมความกันไม่ได้เพราะฉะนั้นในกระบวนการก็คือต้องไปจบกันในชั้นศาลเพียงแต่ว่าศาลจะรอลงอาญาหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับพฤติการแล้วก็มีการบรรเทาความเสียหายหรือเปล่าล่าสุดคุณท็อปเองก็ได้เผยกับทีมข่าวนะคะบอกว่าอาจจะให้ข้อมูลได้ไม่มากเพราะว่าเป็นเรื่องของคดีความอาจจะมีผลทางคดีได้ซึ่งเจ้าตัวยืนยันในความบริสุทธิ์ไม่ได้ทำร้ายร่างกายตามที่อีกฝ่ายกล่าวหาแน่นอนจึงต้องต่อสู้เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองด้วยค่ะ
ส่วนสภาพจิตใจตอนนี้โอเค แต่อาจจะมีเศร้าบ้างตอนโดนถอดละคร ซึ่งทางผู้ใหญ่ก็เมตตาบอกว่าให้ไปเคลียร์ความบริสุทธิ์มาก่อน ทำให้เจ้าตัวรู้สึกมีแรงและเข้าใจว่าต้องทำอะไรอย่างไร รู้สึกได้ว่าตัวเองเนี่ยต้องแข็งแรง เพราะว่าเจ้าตัวไม่ได้เป็นคนผิด จึงไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องไปนั่งเศร้าหรือว่าเครียดอะไร กำลังใจคือครอบครัว เพราะว่าพ่อแม่เลี้ยงดูมาจะรู้ว่าเจ้าตัวเป็นคนอย่างไร แล้วก็กำลังใจจากเพื่อนๆในวงการทำให้ผมเนี่ยเห็นได้นะคะว่าคนรักผมมากแค่ไหน นอกจากนี้ก็ยังได้กำลังใจจากแฟนคลับจำนวนมากด้วย โดยหลังจากนี้นะคะคุณท็อปก็เผยว่าไม่มีการเข้าไปพบเจ้าหน้าที่ตรวจแล้ว เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยได้เซ็นรับทราบข้อกล่าวหาไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของกระบวนการทางกฎหมายนั่นเองค่ะ
อืมทางฝ่ายชายก็ยืนยันแล้วว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องเป็นเรื่องราวของหลักฐานแล้วก็คดีความต่างๆที่จะเกิดขึ้นต่อไป
อืม ใช่ถูกต้องแล้วนะคะมาที่ดราม่านางงามกันบ้างดีกว่าแฟนๆนางงามน่าจะกำลังแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะสงสัยกันมากๆเลย
ค่ะ อืมๆ
ด้วยความที่ชุดของมิสแกรนด์จากประเทศลาวเนี่ยดันไปเหมือนกับชุดของอแมนดาที่จะใส่เนี่ยคุณดูสิ
อาที่เขาเรียกว่าแบบประกาศ
เป็นชุดปลากัด ใช่ซึ่งดันไปเหมือนกันนะคะงานนี้ก็เลยเขาก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าสรุปใครก๊อปใครใครคิดก่อนใครคิดหลังค่ะ
อืม
แต่เหมือนกันมากจริงๆเลยนะ
ค่ะ
กลายเป็นเรื่องที่แฟนนางงามไทยให้ความสนใจกันเพียบเลยนะคะสำหรับดราม่าชุดปลากัดค่ะจากกรณีที่ชุดประจำชาติลาวของเวที Miss Grand สองพันยี่สิบ นะคะมีความคล้ายกับชุดประจำชาติไทยที่ Amanda Obdam จะใช้สวมใส่ในการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบ ในแบบที่ใครเห็นก็ต้องตั้งคำถามเลยล่ะค่ะว่างานนี้ใครก๊อปใครกันแน่ โดยทางคุณอัครรัตน์นะคะผู้ออกแบบแล้วก็ตัดเย็บชุดประจำชาติไทยที่มีชื่อชุดว่าไตรรงค์อนงนาถสุพรรณมัจฉาหรือว่าชุดปลากัดไทยก็เผยความรู้สึกค่ะว่าหลังจากเห็นชุดประจำชาติของลาวแล้วก็งงไม่น้อยเลยส่วนกระแสที่บอกว่าทางชุดประจำชาติลาวนั้นออกแบบไว้ก่อนแล้วนั้นสำหรับตนเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ
มันก็เป็นความรู้สึกที่ทุกคนอ่ะได้ได้เห็นของนอกกันว่ามันมันเหมือนมากครับผมแล้วก็มันคล้ายโดยเฉพาะเรื่องสีซึ่งเป็นสีลายของชาติไทยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะดีไซน์ชุดได้ตามคอนเซ็ปต์ของแต่ละประเทศแต่แต่ละภูมิลำเนาแต่ละวัฒนธรรมเพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านก็มีวัฒนธรรมค่อนข้างใกล้เคียงกันไอ้เรื่องสีถ้าพูดพูดถึงค่าสีก็คือค่าสีน้ำเงินค่าสีแดงค่าสีขาวซึ่งมันไม่ผิดแต่ว่ามันไปมันไปผิดตรงที่มันมองเป็นธงชาติไทยที่ตอนที่เราได้รับรางวัลชุดประจำชาติหรือตอนที่เราให้น้องกวางอะครับใส่บนเวที
ครับ ครับ
ช่วงเวลานั้นก็น่าจะออกมาโพสต์หรือออกมาตอนมาแสดงความคิดเห็นออกมาค้านออกมาอย่างน้อยผมว่าเพจนางงามแบบเป็นร้อยเพจในประเทศไทยก็ต้องไปเสาะไปหาไปหาข้อมูลมามันมันก็ต้องมีหลุดมาบ้างข่าวมันค่อนข้างดังและมันค่อนข้างไปไกลทั่วโลกเพราะฉะนั้นการที่แบบว่าทำชุดมาจริงอ่าอย่างน้อยก็ลงหน่อยไหมหรือแบบว่าหาหลักฐานให้เราเห็นว่าโอเค
ครับ
มันเหมือนกันหรือต่างกันยังไงจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องยากนะครับในการพิสูจน์ต้องใช้มันมีหลักฐานทุกอย่างครับจริงๆถ้าเกิดจะฟ้องอะไรก็ต้องเป็นในส่วนของพี่ปุ้ยพี่นะจึงเป็นคนจัดการอันนี้พี่ก็บอกก็ผมก็ได้ปรึกษาแล้วเขาบอกว่าถ้าปัญหายังไม่จบมันมีเรื่องเยอะกว่านี้ก็ฟ้องเลย
ครับ
Miss Universe Thailand ได้ทำการแถลงข่าวได้ทำการส่งข้อมูล report ไปยังตัวกองแม่เรียบร้อยแล้วครับแล้วกองแม่ก็รับรู้แล้วว่าชุดไตรรงค์หรือไตรมิตรสยามไตรจิ้งฟิตเนี่ยมาจากประเทศไทยเพราะเราทำงานมาตรงนี้เราเราไม่เคยก๊อปใครแล้วเราก็อยากจะเอาผลงานของเราให้เป็นชุดประจำชาติให้คนไทยได้ภาคภูมิใจเอาดีๆเลยนะผมว่า อยากจะคุยกับเขาเลย
ครับ
ผมอยากจะโทรวิดีโอคอลหรืออยากจะแบบ phone in คุยเลยแบบว่าอยากรู้ว่าก็อาอย่างน้อยก็เป็นคนไทยด้วยกันหัวพี่ก็อยากแบบอ่าเกิดอะไรขึ้นครับอยากรู้ว่าเหตุผลมันคืออะไร
ครับ ขอบพระคุณมากนะครับคุณอัดครับ
ได้ครับผม
อืมซึ่งงานนี้นะคะทางคุณณวัฒน์เจ้าของเวทีมิสแกรนด์เนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าอย่าพึ่งยังไม่อยากจะให้ดราม่ากันไปไกลกว่านี้เดี๋ยวต้องรอให้ทางมิสแกรนด์จากประเทศลาวเขามาเคลียร์ออกมาชี้แจงกันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป
ค่ะ อืมก็เดี๋ยวรอทางฝั่งนั้นชี้แจงก็แล้วกันนะคะ
อืมใช่ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมต่อไป
ใช่
นะคะอ่ะก่อนจากกันไปนะคะ ใครที่อยากติดตามข่าวบันเทิงพวกเรานะคะ สามารถสมัครง่ายๆเลยค่ะ สแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้เลยนะคะ ทดลองใช้ฟรี ห้า วันค่ะ
รวมไปถึงโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆของพวกเราด้วยที่จะสามารถติดตามได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง True ไอ ดี ไลน์ Facebook Twitter Instagram YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยค่ะ
ส่วนวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง True Insight เอช ดี นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fan Page True Insight เอช ดี รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ